ครับวันนี้จะมาสอนวิธีการหา monster ที่เป็น quest เพื่อส่วนรวมนะครับ เก็บแส้ของผู้ฝึกนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้พิมพ์ไปที่แชทนะครับ กดที่พิกัดตรงข้างบนซ้ายนะครับ แล้วกดที่ตรงข้อความข้างล่างนี้นะครับผม monster จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ให้กดที่คำว่า นักฝึกสัตว์เพลิงทมิฬนะครับ ผมแล้วกด warp ไปเลยครับ หลังจาก warp เสร็จแล้วก็กด auto ตีอยู่ตรงล่างซ้ายมือนะครับผม แล้วดูข้อความนะครับผม จะได้จำนวนแส้ของ monster ตกมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผม นี่นะครับ จะอยู่ในแผนที่ตรงนี้นะครับแป๊บนะไหนวะ นี่นะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สุสานปีศาจงัว